หรือว่าจะต้มกินเองนะคะ พอ ถ้าเกิดสมมุติว่ารอเย็นแล้วนะ แล้วเราก็ตักใส่เหยือกนะคะ หรือว่าใส่ขวดอะไรไว้ก็ได้ค่ะ ไว้รับประทานค่ะ อร่อยมากเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะ แม่เอ๋จะชวนมาทำน้ำลำไยกันค่ะ น้ำลำไยนะคะ ก็อร่อยหอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่านะคะ อืม หอมหวานนะคะ อร่อยชื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเนื้อลำไยแบบใส่ไปแบบเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะก็จะมี อ่าบอกถึงนะคะ ส่วนผสมของสารสกัดจากลำไยตัวนี้ค่ะ ว่ามีประโยชน์หรือว่าวิธีการใช้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูไปดูวิธีการทำน้ำลำไยกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะในการทำน้ำลำไยค่ะ ก็มีนะคะลำไยแห้งค่ะ อันนี้ซื้อมานะคะ สี่สิบห้าบาทนะ เป็นแพ็คสองร้อยกรัม เป็นสีดำๆแบบนี้ น้ำตาลทรายสี่กรัมค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าสะอาดนะคะ สี่ลิตร อันนี้นะคะครั้งก่อนนะ อันนี้มีคนถามนะว่าใช้ยี่ห้ออะไรดีนะคะ วันนี้ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ครั้งก่อนจะเป็นลำไยสีทองซึ่งเกรด สำหรับกินเล่นอะไรได้เลยนะ อันนี้สำหรับต้มน้ำโดยเฉพาะนะคะ ก็ใช้แบบออกสีดำๆแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปในหม้อได้เลยค่ะ แล้วก็จุด เตานะคะได้เลยค่ะ ใช้ไฟแรงเร่งให้เดือดเลยนะคะ ลำไยตัวนี้นะคะ เป็นเขารูปแบบแพ็คมาอย่างดีเลยนะ หรือเราจะซื้อที่เป็นแพ็ค ใหญ่นะคะ แล้วก็เอามาแบ่งก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีเศษอะไรมากนะคะ เราสามารถที่จะนำใส่ลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวโดนน้ำมันจะเริ่มกระจายนะ เราใส่เป็นบิบิเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องแบบ เอาออกแบบมาก เดี๋ยวเราต้มจนเดือดเลยค่ะ เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอา คนๆหน่อยนึงเนาะ ลำไยนะคะก็เริ่มแบบว่าแยกชิ้นละ น้ำก็เริ่มออกเป็นสีทองนิดๆนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีเศษๆเปลือกติดออกมาเราก็ใช้กระชอนนะคะ ตักออกหน่อยนึงเนาะ ค่ะ แต่ก็มีไม่เยอะนะ พอเริ่มจะเดือดนะคะ เวลาที่เราจะให้น้ำออกสีนะคะ ให้เรานะคะปิดฝานะ แล้วก็เพเยอเพเยอ ไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็เราจะเคี่ยวนะคะ ลำไยกับน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ยังไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ ปิดฝาไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้มต่ออีก สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้น้ำของลำไยนะคะ ออกสีออกมาก่อนนะคะ โดยใช้นะคะไฟกลางค่ะในการเคี่ยวค่ะ อืม คือจะบอกว่าหอมมาก นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มกลายเป็นแบบ ลูกๆสวยงามเลยนะคะเนี่ย ในการที่เราใช้นะคะน้ำตาลทรายสีรำนะคะ อันนี้ใช้สีรำนะ แทนน้ำตาลทรายขาวนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มสีด้วยเนาะ ให้มันออกสีทอง หรือว่าสีน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ปริมาณเท่ากันไปเลยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราคนให้น้ำตาลละลายนะคะ สำหรับลำไยนะคะ ก็มีประโยชน์ในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะคะ ช่วยให้ร่างกายสดชื่นดีด้วยนะ ใครจะลดน้ำตาล ทำหวานน้อยกว่านี้ก็ได้ ถ้าใครถ้าเกิดใครชอบหวานๆก็เติมเพิ่มไปแล้วกันนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี้เราก็พักให้เย็นนะคะ แล้วเราก็ จะว่าจะนำไปขายหรือว่าจะต้มกินเองนะคะ พอ ถ้าเกิดสมมุติว่ารอเย็นแล้วนะ แล้วเราก็ตักใส่เหยือกนะคะ หรือว่าใส่ขวดอะไรไว้ก็ได้ค่ะ ไว้รับประทานค่ะ อร่อยมากเลย แล้วก็มีงานวิจัยในแลบและตำราแพทย์แผนไทยนะคะ พบว่าสารสกัดจากลำไยที่สกัดออกมา จะมีคุณสมบัติป้องกันการยึดเกาะของไวรัส ที่เยื่อบุอ่อน ทำให้ไวรัสไม่สามารถเจริญเติบโตและเดินทางไปยังทางเดินหายใจได้ ซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์บีลองแกนนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับพ่นปากแล้วก็ลำคอ ที่ช่วยยับยั้งนะคะ ไวรัสทุกสายพันธุ์ช่วงนี้นะคะก็
เทรน
โอไมครอนกำลังเข้ามานะ เพราะเรานะคะต้องมีการป้องกันอย่างดี รวมทั้งมีส่วนผสมของสารสกัด โพรโพลิสนะคะ สารต้านภูมิแพ้จากธรรมชาติ ลดการอักเสบ ให้ความชุ่มคอนะคะ บรรเทาอาการเจ็บคอด้วย วิธีการใช้นะคะ บีลองแกนตัวนี้นะคะ เราก็เปิดฝานะคะ แล้วก็พ่นนะคะ หนึ่งพ่นนะคะ หรือว่าสองพ่นก็ได้นะคะ เวลานะคะ เวลาเช้านะคะ แล้วก็เวลาเย็นนะคะ อย่างละหนึ่งพ่น นะคะ และแนะนำเป็นหลังมื้ออาหารค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะ ด้านหลังนี้นะ ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิปแม่เอ๋ก็จะ ลงรายละเอียดไว้นะคะ ก็เป็นไอเทมดีๆนะคะสำหรับ โอไมครอนตอนนี้เลยนะคะ ที่กำลังเข้ามานะ แล้วก็แพร่กระจายอยู่ตอนนี้นะคะ นอกจากนะคะเราจะ สวมแมสนะคะ ล้างเจลแอลกอฮอล์เนาะล้างมือสะอาดบ่อยๆนะคะ เราดูแลอย่างตัวเองอย่างดีแล้วนะ เราก็มีบีลองแกนตัวนี้นะคะ ไว้ป้องกันนะคะ ได้อีกวิธีหนึ่งเลย ไงแล้วนะคะแม่เอ๋จะมีส่วนลดพิเศษนะคะ แล้วก็มีสิทธิพิเศษมอบให้ค่ะ แล้วก็รายละเอียดใต้คลิปนะคะ แม่เอ๋จะวางไว้ให้ค่ะว่า สำหรับ คนพิเศษนะคะ จะได้รับนะคะ บีลองแกนในราคาพิเศษอย่างไร ไงแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ